อุ้ย อุ้ยจะจูบกันแล้วจะจูบกันแล้วจะจูบกันแล้วเลยจูบเลยจูบอุ้ยจูบเลยจูบเลยจูบเลย
โอ้ยเช้ามาวันนี้เนี่ยแกก็ยังขี้เกียจเหมือนเดิมนะไอ้พิม
โอ๊ย นี่พ่อยืนเท้าเอวสั่งถูกได้ตัวเองเป็นคนซักผ้าหรือไง
แล้วทำไมฉันต้องซักด้วยก็ฉันมีลูกสะใภ้อย่างแกไงแล้วนี่แกซักผ้าบ้าอะไรของแกทำไมไม่ใช้เครื่องซักผ้ามันจะสะอาดที่ไหนฮะ
นี่พ่อในเมื่อฉันประดิษฐ์เครื่องซักผ้าแบบนี้ได้เนี่ยแถมยังสะอาดอีกด้วยจะมีเครื่องซักผ้าไปทำไมอีกอย่างนะอีเครื่องซักผ้าเนี่ยเปลืองค่าไฟจะตายพ่อเป็นคนจ่ายค่าไฟเลยไงฮะ พ่อนี่มัน โง่แถมยังชอบสาระแนเรื่องคนอื่นอีก
แกกล้าด่าฉันเหรอฮะ ได้เดี๋ยวฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกผัวของแก
เออไปบอกเลยสิเอาผัวฉันมาขู่ได้ทุกวี่ทุกวันคิดว่าฉันกลัวหรือไง
เออฉันบอกแน่แกไม่ต้องกลัวฉันบอกแน่แหละ
โอ้บอกเลยนะรีบๆไปบอกมาเลยนะ
เออฉันบอกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก
เฮ้ย เฮ้ย พ่อนะพ่อฉันดูเขาจูบกันเลยอ่ะเฮ้ย
ครับคุณนาย คุณนายมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับหรือว่า ผมทำอะไรไม่ถูกใจคุณนายหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก ไม่ว่านายจะทำอะไรอ่ะ ฉันก็พอใจหมดนั่นแหละ อ่ะ นี่ดื่มน้ำก่อนสิ
ขอบคุณนายมากเลยครับ
น็อต เดี๋ยวฉันเช็ดเหงื่อให้นะ
เออ เออคุณคุณนายครับ อย่าเช็ดเลยครับเดี๋ยวผมเช็ดเอง เดี๋ยวคนอื่นเขามาเห็นเนี่ยเขาจะเอาไปซุบซิบนินทาได้อ่ะคือว่าผมก็มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ
มีครอบครัวแล้วยังไงล่ะ นายกับภรรยาของนายก็ไม่ได้มีความสุขด้วยกันไม่ใช่หรอ
น็อตลูกน็อตน็อตลูกมาหาพ่อน็อต น็อต
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมานะครับ
น็อตน็อตน็อตลูกลูกมาหาพ่อไอ้ลูกน็อตลูกน็อต
พ่อครับ พ่อมาที่นี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เมียแกสิเมียแกมันมาด่าพ่อเสียหายตอนที่แกไม่อยู่อ่ะบอกว่าพ่อเนี่ยไปเสือกเรื่องชาวบ้านบ้างแหละนี่แกปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แกต้องจักสั่งสอนเมียแกบ้างนะคนอะไรไม่เกรงใจใครเลย
ได้ครับพ่องั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปลาเจ้านายก่อนนะ โอเคครับพ่อ เออ คือว่าเจ้านายครับ คือว่า ผมมีธุระที่ต้องไปจัดการที่บ้านแป๊บนึงครับผมขอลาคุณนาย ไปเคลียร์ปัญหาที่บ้านได้ไหมครับ
ค่ะ คุณกลับไปจัดการได้เลยค่ะ
ขอบคุณเจ้านายมากเลยนะครับนี่นะครับเจ้านาย พ่อครับ ไปเลยพ่อ
กลับบ้านแกรีบไปเคลียร์กับเมียแกเลยเลยนะ
ได้ครับพ่อ
เร็วๆเลย
อุ้ยไหนช็อปอะไรดีนะ
เอ็ม
อุ้ย อันนี้ดีกว่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจอ่ะ
เรามีเรื่องต้องคุยกันนะพิมพ์ พิมพ์
หรือว่าเสื้อนี้ดีอ่ะ เฮ้ยอันนี้
พิมพ์ เธอมัวทำอะไรอยู่ฮะฉันเรียกเธอตั้งนานแล้วเนี่ย นี่ทำอะไรอยู่ทำไมถึงไม่ตอบ
นี่ พี่ไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังช้อปปิ้งอยู่เนี่ย
พิมพ์เรื่องมันเรื่องจริงไหม ที่เธอว่าพ่อของฉันเนี่ย
ฮะ กล้าปกป้องพ่อตัวเองด้วยเหรอ ไอ้คนขี้ฟ้อง
ดูสิลูกขนาดเรายืนต่อหน้ามันมันยังไม่มีมารยาทเลยลูก
สงสัยคงจริงจริงนะพิมพ์ นี่พิมพ์ ทำไมเธอต้องว่าพ่อของฉันว่าโง่ แถมว่าพ่อฉันเนี่ยชอบสารในเรื่องชาวบ้านอีกฉันยืนหัวโดตรงนี้เนี่ยทำไมถึงกล้าว่าพ่อฉันนะ
เน่แล้วทำไมฉันจะว่าไม่ได้ฮะ นี่แกกล้าตบหน้าฉันเหรอ
ทำไมฉันจะไม่กล้าทำพิมพ์ วันเนี้ย ฉันต้องสอนให้เธอรู้ซะบ้าง เธอนี่มันเป็นเมียยังไงอะฮะกล้าว่าพ่อหัวตัวเองเนี่ย แถมเธอเนี่ยยังว่าฉันเนี่ยเป็นสามีอย่างงู้นอย่างงี้อีกมีอะไรฉันพูดผิดไหม
นี่พี่ก็ดูผัวคนอื่นสิผัวคนอื่นนะเขาทั้งเก่งทั้งมีความสามารถ แล้วดูตัวแกสิทั้งกระจอกเป็นแค่ลูกจ้างกระจอกกระจอกเนี่ยเน่ อีกไม่พอนะบ้านก็ไม่มีที่ซุกหัวนอนยังมาอาศัยบ้านคนอื่นอีกแล้วก็พาพ่อตัวเองมาอยู่ด้วย ฉันว่าตอนนี้เนี่ย ฉันอะไม่อยากให้พวกแกสองคนอยู่ในบ้านหลังนี้ละพวกแกสองคนเนี่ยเก็บข้าวของแล้วก็ออกไปจากบ้านของฉันซะ
ไปดีกว่าลูกไปอย่าไปอยู่กับคนประเภทนี้เลยไม่มีมารยาทจริง ไปลูก
เก็บของออกไปให้หมดด้วยนะ ดูสิ ถ้าพวกมันไม่อยู่ที่นี่จะไปซุกหัวนอนอยู่ที่ไหน ช็อปต่อดีกว่า
เออ คุณนายครับ
ว่าไงน็อต ไม่ต้องพูดอะไรแล้วแหละ ฉันรู้ความจริงหมดทุกอย่างแล้วนะ
รู้ความจริงหมดแล้ว คุณนายรู้เรื่องอะไรเหรอครับ
เมื่อกี้ที่คุณพาคุณพ่อคุณกลับบ้านอ่ะ ฉันได้ตามคุณไป ฉันเห็นหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ฉันว่าคุณเลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นเถอะค่ะ
คุณนายครับผมเข้าใจนะครับว่าคุณนายเอ็นดูผมอะแต่ว่า
ฉันสงสารคุณมากกว่านะคะ อย่าใช้คำว่าเอ็นดูเลย มันดูห่างเหินกันเกินไปอ่ะ ฉันอยากสนิทกับคุณนะคะคุณน็อต
คุณนายครับคุณนายอย่าพูดแบบนั้นเลยครับ ผมไม่กล้าหรอกครับคุณนาย
ทำไมถึงได้ดื้อขนาดนี้อ่ะ แล้วตอนนี้ต้องการอะไร
อ๋อคือว่าผมอยากจะขออนุญาตคุณนายครับพาพ่อแล้วก็ผมเนี่ยมาอยู่บ้านคุณนายเนี่ยสักสองสามวันได้ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยผมจะไปหาบ้านพักบ้านเช่าเราจะรีบย้ายออกไปทันทีครับคุณนาย
ไม่ต้องไปหาหรอก ที่บ้านฉันเนี่ยมีห้องอีกเหลือเฟือเลย ออกไปเช่าให้ลำบากทำไมล่ะ มาอยู่กับฉันเถอะ
ขอบคุณนายมากเลยนะครับ งั้นผมขอพาพ่อมาที่บ้านเลยนะครับ
ได้สิ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นี่ค่ะคุณพ่อน้ำธัญพืชลองชิมดูนะคะ
อืมอร่อยจังเลยลูกสะใภ้เอ้ย <laughs> พ่อพ่อหมายถึงคุณนาย
อืมคุณพ่อก็พูดเกินไปแล้วนะคะ
<laughs> พ่อแค่อยากให้น็อตกับคุณนายเนี่ยสมหวังกันก็แค่นั้นแหละ
แหม มีความสุขกันจังเลยเนาะเหมาะสมกันจริงๆ
นี่พิมพ์ เธอเข้ามาในนี้ได้ไงเนี่ย
น็อตอย่าไปสนใจคนอย่างนี้เลย
ทำไมฉันจะมาไม่ได้ นี่แก แกวางแผนจะแย่งผัวฉันใช่ไหมฮะอีหน้าด้าน
นี่พิมพ์ พูดใจดีกับเจ้านายฉันเดี๋ยวนี้นะนี่ฉันไม่ได้มีความสัมพันธ์กับคุณนายเขาแบบนี้
เฮ้ยต่อหน้าคนอื่นทำเป็นเรียกคุณนายอยู่บนเตียงพวกแกเรียกกันว่าอะไร
นี่ฉันไม่แปลกใจเลยนะที่น็อตจะทิ้งเธอไปอ่ะออกไปจากบ้านฉันซะ
ทำไมฉันต้องออกด้วย
ก็ที่นี่เป็นบ้านของฉันฉันมีสิทธิ์ที่จะไล่เธอออกออกไปสิ
แต่ว่าเขาเป็นผัวฉันนะ
ผัว นี่ เราเลิกกันแล้วไม่ใช่เหรอเธอจำไม่ได้เหรอว่าเธอไล่ฉันออกจากบ้านเองอะ
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้หย่ากันนี่ตราบใดที่ฉันกับแกยังไม่ได้ไปศาลน่ะแกไม่มีทางเป็นอิสระได้หรอก
นี่เธอตั้งใจจะมาก่อเรื่องในบ้านของฉันใช่ไหมได้งั้นฉันจะแจ้งตำรวจว่าเธอเนี่ยเข้ามาวุ่นวายในบ้านของฉันทีนี้จะออกไปได้หรือยัง
เฮ้ยคอยดูเถอะฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่เฮ้ย
คุณนายครับ ผมต้องขอโทษคุณนายนะครับเพราะผมอะถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อะ
ไม่ต้องขอโทษฉันหรอกน็อตยังไงเราก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันแล้วอะตอนนี้ฉันรู้นะว่า นายอะอาจจะสับสนมากแต่ว่าฉันอยากให้นายอะพิจารณาฉันดูใหม่ได้ไหมอะฉันอยากจะอยู่เคียงข้างนายจริงๆเลยนะ
ผมต้องขอบคุณคุณนายมากเลยนะครับที่คิดกับผมแบบนั้นน่ะ แต่ ผมขอเคลียร์ปัญหานี้ให้เสร็จก่อนได้ไหมครับหลังจากนั้นน่ะเราค่อยมาคุยกันเรื่องเรา